สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันป่ะจ้าข่อยก็สบายดีอยู่มากินข้าวนำกันพี่น้องมื้อนี้เป็นสาวญี่ปุ่นพี่น้องพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วก็สิขึ้นเคียงส่วนตัวบาทที่เนี่ยหิมะหิมะกินนำกันพี่น้องเอ้ยใจ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสิกินข้าวเครื่องบินมาหับอีกแล้วเห็นปะ มันได้เวลาเครื่องบินมาหับบ่ไปดอกยิงกินข้าวอิ่มก่อนจังสิไป พุ่นละพ้อกันเมืองไทยเฮา มากินข้าวกินข้าวอิ่มก่อนกินข้าวอิ่มแล้วก็สิไปแต่งตัวงามๆขึ้นเคียง <laughs> หิมะหิมะกินนำกันบัดนี้ ก่อนอื่นกินน้ำก่อน โชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคน นี่วันอาทิตย์ที่8ขึ้นเคียงประมาณเที่ยงคืน ขึ้นเคียงประมาณเที่ยงคืนออกจากบ้านประมาณทุ่ม หนึ่งนี่แหละทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งมันเป็นทุ่มหนึ่งออกจากบ้านทุ่มครึ่ง ตอนนี้บ่ ตอนนี้บ่าย 2 โมงครึ่ง บ่าย 2 โมงครึ่ง <laughs> กินข้าวอิ่มก่อนกินข้าวอิ่มแล้วก็สิไปอาบน้ำแต่งตัวงามๆแพ็คกระเป๋าอย่างเรียบร้อยแล้วว่าตื่นมาเมื่อเช้านี่เฮ็ดงานค่ะเอาหยังก่อนล่ะนี่เห็นบ่ บ่กล้าจิ้มหลายเพิ่นให้มาตั้งหลายนี่เพิ่นมาอันนี้มา แล้วก็นี่มาเห็นบ่ <laughs> เพิ่นให้มาก็กินไปเนาะจ้ะเนาะใส่ไหนก่อนเนาะบัดนี้มันจังสิบ่ออกดังเอาใส่นี่ก่อนเนาะอ่ะ นี่มามากินนำกัน แฟนคลับเอาใส่ซอสติถ้าเขาจำบ่ผิดเด้เขาสิใส่เอา ใส่ก็ใส่เอา ใส่ซอสบ่จ้ะเอาใส่ก็ใส่เอาสิบ่เค็มบ่ ครั้งแรกในชีวิตเด้อนี่เอาอันนี้ใส่ซอสมันอีหยังล่ะอีหยัง เขาเอิ้นอีหยังอันนี้ข้อยก็บ่ฮู้กัน เพิ่นเอาให้ข้อยก็กิน เพิ่นว่ามันแซ่บว่าซั่นคนขายว่าเอาไปเลยว่าซั่นว่า จับใส่ถุงให้โอเคบ่ข้อยสิคนให้มันเข้ากันก่อน สิบ่เค็มแท้บ่พี่น้อง ข้างขวาบ่ถนัดเอาข้างซ้ายกับข้างขวานี่เอา นี่เห็นบ่เพิ่นว่าจังซั่น เพิ่นก็บ่มีไผดอกว่าแฟนคลับแนะนำมา <laughs> แฟนคลับแนะนำมาให้ใส่ซอสไปติโอเคใส่ก็ใส่บัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้ เฮ็ดจังไดโอ้ยซอสน้อยก็บ่ได้เอามา จังซี่แหละเนาะ เอา กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็กินคือเก่าล่ะเอา ออกจมูกสมัครก็แล้วแต่เธอได้งานนี่ สมัครก็ไปหาหมอ <laughs> สมัครลงคอ <laughs> เดี๋ยวเธอได้งานนี่เอาปานนี้ล่ะ เบาสิกินได้บ่ล่ะใส่เอาใส่เอา มันออกจมูกข่อย จมูกแห้งปึง อีหลี มันแซ่บ มันแซ่บแซ่บอุ๊ยขอบคุณเลยนะเราจะแนะนำกันมาโอ๊ยคันพวกเจ้าบ่แนะนำมาข่อยก็บ่ฮู้เด้นี่ กั้นหายใจกิน ขิง แซ่บแซ่บแซ่บ ไปก่อน กินใจได้บาทนี่ แซ่บ ตายข่อยสิบ่สมัครซะบ่ถ้าหลายแท้ สรุป บ่พี่น้อง ตายตายตาย โอ้ไม่กินน้ำข่อย อันนี้แซลมอนเนี่ยนี่ สโมกแซลมอน ออกดังค่ะ โอ้ย น้ำตาแตกแล้วบัดนี้ มันแตกไปพี่น้อง ถ้าเราว่ากินตั้งแต่ระยะเป็นหวัดหายดีสั่น น้ำตาแตกเลย มันออกดัง ที่พยายามบ่เว้าดอกเราสิสมัครแล้วมันขึ้นดังมันทรมานไหม ตั้งใจกินได้บาดนี่ สิบ่เว้าได้บัดนี้สิบ่ร้องรำทำเพลงได้บาดนี้ ข่อยสิบ่เว้า เดี๋ยวแป๊บนึง ว่ามันออกดังข่อยสร้างขี้มูกก่อน <laughs> ขอเวลานอกส่วนตัว <laughs> เวลาส่วนตัว เดี๋ยวสมมุติเวลาส่วนตัวเด้เห็นว่าบ่ผู้จบบ่ผู้งามคือหมู่เพิ่นก็มีเวลาส่วนตัวอยู่เด้สิบอกให้ <laughs> มันออกดัง <laughs> มันออกดังเหมือนนี่สิจามนี่ <laughs> บ่ดักข่อยใส่อ่ะเห็นบ่ มันละแซ่บ เหมือนเลยเห็นบ่ป้าเขาคือเก่งแท้ทุกอย่างข่อยกินบ่ได้เด้ แฟนคลับแนะนำมาแนะนำแม่งข่อยเฮ็ดได้ข่อยก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะเฮ็ดแล้วมันแซ่บติดใจได้บัดนี้ ดังกว่าแหงปึ้งแล้วมันออกดัง ว่ามันแสบ มา ใส่หลายครั้งเห็นปะ มากินน้ำกัน เลิศ ทุกอย่างเลยพี่น้อง จัด อันนี้ปลาหมึก ต้องกั้นหายใจมั้ยห้าออกทั้งปาก มันติบอกขึ้นจมูกคัก ไม่ขึ้นจมูกนะมีวิธีเห็นแล้วเขาจะบอกให้ มันขึ้นจมูกเขาจืดมา กั้นหายใจอันนี้ ห้าออกทั้งปากมันออกไปเลย สูตรใหม่ของยายชมพู่ให้ก่อนเด้อบ่เสีย สุดยอดเลย สิบ่สมัคร นั่งก่อน น้ำตาแตกเลย เลือด ไปชาวบ้านน้องไทยบ่มาเมืองไทยบ่ย้ายสันลุงวันดิบ่ว่าน้องไทยอันติดเรียนจ้ะมาบ่ได้ไปบ่ได้ไปเที่ยวบ่ได้ เพิ่นนั่นเรียนอันนั้นแล้วแหม ยังนกอ่ะ เพิ่นเรียนนั่นขึ้นอยู่นี่แล้ว โรงเรียนบ่ปิด บ่อยากให้ขาดโรงเรียนเนี่ย เดี๋ยวเรียนบ่ทันเพิ่นมา ครับ แซ่บ ปลาหมึก มันแซ่บ ลิปติ๊กติดต้น ติ๊กติ๊กก็ได้ บ่แค่เบิ่งหนังบุพเพสันนิวาสจบไป เบิ่งเอาเด้ใกล้ฮอดตอนจบแล้วเบิ่งเขาใช้นี่ บ่อยากให้มันจบเลยเนาะ มันจบแล้วสิไปเบิ่งหนังยังล่ะบัดนี้ เอาบ่จะคำบ่ มันแซ่บเด้มันสด มันสดก็อาบน้ำอีหยังก็ล่ะเขาเรียกกวาดบ้านถูเฮียนลุงกับเมียบ้านแล้วมื้อเช้านี่ ซักเสื้อผ้าเอาพวกผ้าปูที่นอนเอาหยังลงเคียงซักเสื้อผ้าเห็นบ่วันนี้เสื้อผ้าที่เป็นแบบใส่จังซี่น้องไทยก็ซักให้เพราะมือยังหายบ่ทันได้ดีเลยมือเห็นบ่ เห็นบ่ มือ นั่งกินข้าวเป็นพระสังฆจาย นั่งกินข้าวนี่ ต้องตั้งสมาธิเพราะอย่างว่า สลามิมันสิออกจมูก เห็นบ่ มันเพิ่นเอิ้นสลามิบ่บุล่ะ คันข่อยเว้าผิดก็อย่าด่าข่อยเด้อ เนาะ <laughs> แซ่บ มันเลิศ พี่น้อง โอ้แม่จ๋า ไข่ปลามาเฟีย เมื่อวานไปเบิ่งฟุตบอล สุดยอดเลยทีมตัวข่อยชนะ แซ่บ ทีมตัวข่อยบ่เคยชนะเนาะเมลเบิร์นเลยเด้ ชนะไหมงวดนี้ชนะไหมโอ้ดีใจกัน ก็จะกลับบ้าน แล้วไปให้คลิปกินข้าววัน ให้คลิปอัน ไปเบิ่งฟุตบอลให้แฟนคลับ เพื่อแฟนคลับผู้ลางคนเพิ่นอยากเบิ่งเนาะเห็นบ่ออกไปข้างนอกเปิดหูเปิดตาสิแหม แซ่บ ไปซื้อมากินได้พอเก่าฉันเห็นว่าเป็น พอเห็นว่าเป็นเขาซื้อกินอย่างเดียวง่ายดี สด เพิ่นขายทุกมื้อ ถ้ามันขายบ่เบิดนี่เพิ่นก็แจกพนักงาน เพราะว่าหยังวะเพราะหมู่น้องไทยเฮ็ดงานอยู่ร้านนี้ ข้อยก็ไปซื้อร้านนี้ล่ะอยู่ในนอกซิตี้ หมู่น้องไทยเป็นคนฟิลิปปินส์เฮ็ดงานอยู่ร้านซูชิ น้องไทยก็ได้กินฟรีนำหมู่ดีๆเด้เวลาหมู่น้องไทยก็โทรมา เป็นไทยซูชิเหลีย <laughs> เจ้านายแจก <laughs> เดี๋ยวเอาไปให้เด้อ <laughs> บ่ แต่ว่าเพิ่นบ่เป็นแบบจังซี่มันสิเป็นแบบยาวๆเป็นแบบยาวๆที่เป็นยาวๆที่เป็นเอาดำๆพันๆๆๆนั่นมีกุ้งข้างในเห็นไหมมันก็แซ่บอยู่ แต่ข่อยมักแบบจังซี่เห็นบ่เวลาข่อยซื้อมากินข่อยซื้อแบบจังซี่เขามักแบบจังซี่นะ เพิ่นก็มีหลายอย่างเด้อ ข่อยซื้อแบบนี้มากินข่อยมักแบบนี้ เฮามักแบบใดเฮาก็กินแบบนั้นบ่ เนาะ คือจั่งเฮามีแฟนน่ะเฮามักแฟนแบบใดเฮาก็เอาแบบนั้นเนาะ หมดเลยพี่น้องมา มันเลิศ ที่บอกให้ มือหยิบเอา แฟนคลับว่ากินไม่มีมารยาท แม่นอยู่กินมันบ่มีมารยาทเพราะว่าน้ำมันข่อยหมด คือมุกไหล เดี๋ยวข่อยไปซื้อน้ำมันก่อน จังสิมีมันหยาบๆเนาะ นี่ก็เบิ่งจังซี่เอาก่อน มีน้ำมันยามใดพุ่นน่ะน้ำมันจังสิหยาบๆเนาะ พุ่นน่ะน้ำท่วมหนองเป็ดพุ่นน่ะ คิดว่า เนาะ น้ำตาแตกแล้วพี่น้อง เพิ่นเขาว่าให้ ถ่ายเวลายางขึ้นเครื่องให้เบิ่งในเด้อยายซั่น อันเพิ่นสิให้ถ่ายบ่ล่ะ แล้วคันเพิ่นให้ถ่ายก็สิถ่ายอยู่เนาะ ย้านเพิ่นด่าแหมย้านเพิ่นว่าแหม แล้วยางขึ้นเคียงเนาะย้านเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นสิถ่ายบ่ล่ะไป ไทยแอร์เวย์ ไปสายการบินไทยแอร์เวย์ อัน ขึ้นอยู่เมลเบิร์นไปลงกรุงเทพ ขึ้นอยู่เมลเบิร์นลงกรุงเทพเลยไปลงกรุงเทพอยู่ท่าเคียงอยู่กรุงเทพประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ไปลงอัน ภูเก็ต ถึงเมืองไทยก็ประมาณน้ำมือเช้าน่ะ จากโมงโมง เพราะออกจากนี่ประมาณ เที่ยงคืน เที่ยงคืนกว่าๆน่ะเที่ยงคืนครึ่งแหละบ่ กินบ่ ออกจมูกกันไหม แล้ว บอกว่าสิ ผู้ใดกินกับสิหูหรอก มา